รุ่นนี้สวยดีเนาะ
สวยสวยมากเลย
ฮะ สวยไหม
หน้ากากตัดดำอ่ะสวยมากเลย
ใช่ไหม
ใช่
ดูเบื้องหลังการถ่ายทำของเสือท็อปนะครับ เขาถ่ายรูปอยู่ไปซูมนู่นซูมนี่เขา เดี๋ยวเราขึ้นไปดู ของเขาเป็นมืออาชีพครับของเราเป็นบ้านๆครับ โอ้นี่ไงแผงแอร์ คอมแอร์ก็มี นี่ครับ แผงแอร์ใหญ่มากเลยตัวนี้ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปบนรถ จ้าเดินขึ้นไปบนรถดิ
นี่ ขึ้นได้
ปื๊ดอู้ สุดยอดเลย คือจะบอกนะเป็นเกียร์ออโต้ อู้ งูเบาะลมด้วย ถอดรองเท้านะครับ โอ้โห เอาแล้วเกียร์มันใส่ตรงไหนเนี่ย นี่เปล่า เอาแล้วเกียร์มันล่ะ นี่ปัดน้ำฝนไฟเลี้ยวอยู่ฝั่งนี้ สองเผา ล็อกเผายกล้อ เอ้า อย่าบอกนะเป็น เกียร์ตัวนี้ เฮ้ย โอ้โห สุดยอดเลยเนี่ย เนี่ยบิดเอาเนี่ย เหมือนเองั้นแหละ D N ถอยถอย ถอยทำไมมันมีถอยนี่ อ๋อ ถอยเมนวล หรือเปล่าไม่แน่ใจ กด เกียร์ บวกลบ สบายเกินครับ ก็กดพามากดพามา นี่วิทยุ โอ้โห โล่งมากเลยอะ ที่นอน โอ้โห ข้างล่างโล่งๆเลย อู้ เอารถรุ่นนี้ทำรถแห่เนาะ ไม่ต้องทำอะไรเลยอะ อือหือ เอารถนี้ทำรถแห่เนาะจ๊ะ โอ้โห สุดยอดเลย อือหือ เป็นเบาะลมครับ นี่กดต่ำได้ อือ ขับแบบต่ำก็ได้ครับ โอ้โห ระบบ ตัวนี้ยกล้อได้หรือเปล่าตัวนี้
นี่ปิด
เออ
ยังไง เหมือนกันไหม
ฮะ
เหมือนกันไหมภายใน
สีดำนะ
สีแดง
สีแดงไหน
สีม่วง สีม่วง เหมือนกันไหมเดี๋ยวขึ้นไปดู
กระทะมีเนียมไหม ยังสวยเลย ยกล้อได้ไหมตัวเนี้ย
ใหญ่กับอันนี้ตรงไหน
ตัวนี้ยกล้อไม่ได้ ไม่ใช่ถุงลมเอ้ย ยกล้อได้นี่หว่า
ก็คือจะรับยาวๆคุณจาไม่ต้องห่วงตรงนี้ผมจะไม่แบบรับมารับมาแล้วแบบเราต้องมา
ใช่เหรอ โชว์
บี้ป้าๆอะไรตรงนี้เลย แล้วก็ของเอ็มคอนกรีตตอนนี้ น่าจะได้แล้ว
นี่ก็เป็น ไดชาร์จ เป็นไดชาร์จไดสตาร์ท น้ำมัน อ๋อ นี่ไงกล่อง flasher กล่องตัวจับโค้ด
สวัสดีครับ สนใจสินค้าอะไรไหม ดูจาก
โอ้โห เยอะแยะมากมายเลยครับ ตัวนี้น่าจะแพงแน่นอนเลย
ฮะ
ตัวนี้เท่าไหร่ครับ อันนี้
เป็นเครื่องสแกนรถยนต์ครับ
ตัวนี้รวมถ้ารวมตัวอะแดปเตอร์ ยี่สิบสี่ โวลต์ด้วยอยู่ที่ เก้าหมื่นแปดพัน
อู้เก้าหมื่นแปด
ตัวนี้จะเช็คได้ทั้ง สิบสอง และ ยี่สิบสี่ เลยนะครับ
สิบสองและยี่สิบสี่เลย ตัวนี้นี่ใช่ สุดยอด นี่ตั้งตัวนี้
ตัวนี้จะเป็น
ตัวนี้เป็นอะแดปเตอร์ สิบสอง
สิบสอง
สิบสี่ตัวนี้
ยี่สิบสี่ อันนี้ระบบบลูทูธ
ใช่ครับ
ตัวสแกนโค้ดลบโคงลบโค้ดได้หมด
ใช่เป็นค่าสดได้
อืม สุดยอดเลย ครับ
Special Function ได้
นี่ครับ เครื่องตัวสแกนโค้ด กล่องไฟเลี้ยวมีครบหมด ทุกอย่างเลยครับ ทุกรุ่น ทุกยี่ห้อ
ไม่เชื่อไฟเลี้ยว
ครับ เรามีอันนี้เป็นโรงงานที่เราผลิตครับอาร์
อันนี้ สามหกศูนย์
อีซีครับ
อืม นี่ของฟุตโซ ฟุตโซฮิโน่ สามหกศูนย์ อันนี้มันเหมือนเอ่อ ของที่ติดรถมาไหมครับ พวกพวกใช่ วงจรข้างในมันเหมือนเหมือน
เหมือนกันครับ
เหมือนกันเลยใช่ไหมครับอ๋อ
ตรงรุ่นครับ
ตรงรุ่นเลย แสนกว่า ถ้าซื้อชุดนี้แสนกว่า อุปกรณ์ต้องลงทุนครับ ถ้าใครจูนรถ เป็นช่างต้องต้องซื้อครับ
ครับเสร็จแล้วครับ
เขาไม่ให้กิน แน่
เอาไปทั้งหมดได้ไหมครับเนี่ย
ซื้อของเขายัง
ต้องซื้อของก่อน
ชิมดูก่อนต้องชิมดูก่อน
ดูอะระดับยูทูบเบอร์อะไรมาขอลูกอมเขากิน
ไม่ได้ขอเขาแจกฟรีตรงเนี้ย
คุณจะ เขาไม่ได้เขียนคำว่าแจกเลย คุณมาเอาอะไรนั่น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 
เปิดฝาไว้ให้เนี่ย หยิบกินได้
ใช่เหรอ
พี่ตินเทใส่กระเป๋าเลย
อืม
เทใส่กระเป๋า
พอเลยได้ไหม
เพราะว่าเดี๋ยวมันก็ละลายหมด
เนี่ยดูอะไดมีครบทุกอย่างเลย ไดสตรงไดสตาร์ทมีครบหมดทุกอย่างเลย
ดูได้เลยครับนี้เป็นของโรงงานเราผลิตครับเชิญครับ
เนี่ยเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ นี่ครับ
ดูชิ้นงานใกล้ๆ
มี
โรงงานโรงงานผลิต
ได้เลยครับ
อันนี้ไดสตาร์ท
จากสตาร์ครับ
ไดสตาร์ทเนี่ยครับมีทุกรุ่น แล้วก็อันนี้จะเป็นไดชาร์จนะ ไดชาร์จ อันนี้น่าจะเป็นพวกรถทัวร์หรือเปล่าพี่
ใช่ครับ
ใช่ครับใช่
พวกรถทัวร์
ตัวรถเบนซ์
รถเบนซ์ ตัวนี้ก็จะเป็นสิบล้อ
อ่าฮีโน่ฮีโน่ห้าร้อยอะไร
ฮิโน่ ห้าร้อยนี่
ได้ชาร์จ
อันนี้จะเป็นตระกูลรถกระบะ
อ่ารถกระบะแล้วครับ
รถกระบะแล้วก็
เป็นน่าจะเป็นพวก น่าจะเป็นพวกอีซู
อีซุ ใหญ่มากเลย กี่แอมป์ครับตัวนี้ หกสิบแอมป์
แปดสิบ
แปดสิบ มีกล่องให้
ครับผมแบรนด์ของเราที่เราผลิตเอง
แล้วก็มี อ๋อ
ไป ไฮซี
นี่ครับ
ของเราผลิตเอง
ตัวนี้เลยครับ
ครับผม
โรงงานผลิตอยู่ที่พิษณุโลก
ใครจะสั่ง ใครจะสั่งก็ตามนี้เลยครับ แล้วก็มีเอ่อ
น้ำยาล้างหัวฉีด
น้ำยาล้างหัวฉีด แล้วก็อะไรเนี่ย
ของเฮาชุนครับแล้วก็ตัวนี้เป็น อ่าน้ำยาทำความสะอาดฆ่าเชื้อแบคทีเรียครับหลังล้างแอร์ครับผม
อืมอ๋อเวลาล้างแอร์
ตัวนี้คือตัวตัวนี้คือว่าเวลาเรา
<coughs>
อ่าหลังจากล้างเสร็จเรากดตรงเนี้ยเนาะใช่ไหมเปิดทิ้งไว้
มันจะเป็นผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับตัวนี้จะเป็นสเปรย์ล้างแผงคอยอ่อนโดยที่ไม่ต้องถอดตู้นะครับฉีดเข้าไป
อืม ไม่ต้องถอดตู้
ครับผม
โอ
พอ้เราล้างเสร็จปุ๊บเราก็ไป ตามด้วยสเปรย์ฆ่าเชื้อ
มี
มันก็จะ
มีหลายอย่างมากมายเลยดูอะมีครบเลย
ครับใช่ครับ
อันนี้ก็เป็นมอเล่
ใช่ครับ
เราสามารถสั่งได้ มอเล่ แล้วก็มีพวกแผง
คัดอ่าไอโอนะคัดเอาครับ
ตัว คัดเอาท์ตัวนี้คือเรียกคัดเอาท์
ครับ High Power ครับตัวนี้
ดูอะ เยอะ ทุกรุ่นครับ ทุกรุ่น
ครับแผงไดโอด
ทุกรุ่น แล้วก็ flasher พูดง่ายๆคือรีเลย์ไฟเลี้ยวอะ ตามภาษาช่างทั่วไป
ครับผมครับผมถูกครับถูกครับ
เอาง่ายๆ
ครับ
ถ้าถ้าเรียก flasher
ถูก
เขาไม่รู้จัก
โอเครีเลย์ไฟเลี้ยวครับ
ใช่ เหมือนร้านอะไรจริงๆ บางครั้งผมไปซื้อ ซื้อรีเลย์ไฟเลี้ยวด้วยครับ
อืมครับ
เขาก็จะเอาไอ้ตัวห้าขามาให้ บางร้าน บางร้านก็เรียก flasher บางร้านก็รีเลย์ไฟเลี้ยว นี่ก็จะเป็น ฮิโน่ นี่ก็จะเป็นอีซูซุ
ครับ
สามหกศูนย์ อันนี้ก็จะเป็นรุ่นสามขา ตัวนี้ก็เป็นฮีโน่ แล้วก็อีซูซุ สามหกศูนย์ครับ ครบหมด ตัวนี้จะเป็นฟุตโซ่นะครับ ถ้าเป็นฟุตโซ่จะเป็นแบบนี้ ถ้าเป็นฟุตโซ่ ผมอยากเห็นไส้ในนะตัวเนี้ย
ตัวไหนครับ
เนี่ย
ดูได้ครับดูได้ผมเปิดให้ดู
ผมอยากเห็นไส้ใน เดี๋ยวผมตอบก่อนแป๊บนึง
ดูได้ครับดูได้
บริษัทนี่ ทั้งหมดเลยใช่ไหม ผลิตทั้งหมดเลยใช่ไหมครับ
ครับตรงนี้ผลิตหมดเลยครับ
อืม
ไดชาร์จเราผลิต
มาหมดเลยนี่
คัทเอาท์
ทั้งแบตเตอรี่ก็มี
อันนี้เราอันนี้เราเอ่อ
อันนี้แบตแห้งไหมครับ
เราคู่กับ partner ครับตัวเวก้า
อันนี้แบตแห้งไหมครับ
ครับใช่ครับตอนนี้ฟิล์มใช่ครับเป็นแคลเซียม maintenance free ครับเป็นแบบแห้ง
อืม ลูกละเท่าไหร่นี่ประมาณนี้
ตัวนี้เอ๊ะผมไม่แน่ใจเรื่อง
ไม่แน่ใจใช่ไหมครับ โอ้โห ดูดิครับ สำหรับอะไรตระกูลยี่สิบสี่โวลต์ อยู่นี่หมดเลยครับ ครบทุกอย่าง นี่แหละครับ โรงงานผลิตคือที่นี่เลยครับ บริษัทผลิต นี่ครับ ครบทุกอย่างเลยอยู่ที่นี่ เนี่ย ผมอยากได้ตัวเนี้ย เอฟ ซี บริจาคหน่อยดิ สนับสนุนเงินหน่อย
เราจำหน่ายสินค้าแล้วเราก็มีอบรมให้ความรู้ลูกค้าด้วยนะครับ
โอเคครับ อืม อบรมให้ลูกค้าด้วย
ใช่ครับมีด้วยกันสามเฟสครับตัวนี้
โอ้ นี่ครับ
มี Learning Circuit
ใครอยากอบรมก็อบรมได้ โอเคครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ นี่ครับ ยังไงก็อย่าลืมด้วยกัน บริษัท ตัวนี้เลยใช่ไหมครับ
ครับจีออโต้เทรดครับ
นี่ครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย สวัสดีครับ